ว้าว วันนี้เปิดคลิปแบบนี้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศเนาะ นี่เลยค่ะ ที่นี่อากาศดีมากนะคะ บรรยากาศก็ดีด้วยเนาะ นี่เลย ตอนนี้แอนอยู่ที่บ้านม่วงค่ะ จังหวัดขอนแก่นเนาะ จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนอกเมืองบ้าง ว่าบรรยากาศนอกเมืองขอนแก่นเนี่ยมันเป็นยังไงปกติแอนจะทำคลิปอยู่แต่ในเมืองนะคะ ด้านนี้จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูด้วยกัน วันนี้แอนพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ บ้านม่วงนะคะ พามาดูที่ดิน มาชิล มาทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนกันเนาะ มาคนเดียวแล้วเหงา มาดูที่เป็นเพื่อนกันค่ะ วันนี้แอนพามาดูที่ผืนนี้นะคะ นี่ ที่ผืนนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นที่ที่จัดสรรเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีถนนคอนกรีตด้านหน้า น้ำไฟเข้าถึงนะคะ มันต้องเข้าถึงอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาดึงสายไฟจากด้านนู้นมาแล้วนะคะ นี่เลย ที่ผืนนี้สวยมากเลยอะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นถนนคอนกรีต เป็นทางสาธารณะแล้วนะ อันนี้ก็สาธารณะเข้าไป ลึกเข้าไป ด้านในโครงการก็กำลังพัฒนานะคะ ท้ายซอยก็เป็นถนนคอนกรีตเข้าไปอีก สวยไหมอะ ดูท้องฟ้าสิ หาอย่างนี้ไม่ได้ในเมืองเนาะ เราจะหาได้ตอนนี้ก็จะต้องเป็นนอกๆเมืองสักหน่อยค่ะ เพราะตอนนี้ขอนแก่นค่อนข้างที่จะเจริญมากๆ แล้วก็หาที่ดินที่เราจะมองเห็นท้องฟ้าแบบนี้ยากแล้วนะ อุ๊ย สวยอะ <chuckles> แอนมาทำงานนะคะ โอเค สวยมากๆ ตอนนี้วกเข้ามาที่ผืนนี้ดีกว่า ที่ผืนนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังแอนนะคะ ได้รับการจัดสรรแบ่งสัดส่วนเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นทั้งหมด 8 แปลงนะคะ แปลงละ 70 ตารางวาค่ะ พร้อมสร้างนะคะ น้ำไฟครบ ถนนคอนกรีตครบ ใครที่อยากได้บรรยากาศท้องฟ้าแบบนี้ อาจจะซื้อไว้เป็นบ้านหลังที่2 สำหรับทำบ้านสวน หรือว่าเป็นบ้านหลังแรกที่ไม่อยากอยู่ในเมืองนะคะ จากบ้านม่วงขับรถเข้าจังหวัด ไม่ใช่สิ จากบ้านม่วงเนี่ยขับรถเข้าไปในตัวเมืองขอนแก่นใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็สำหรับคนที่อยากหลีกหนีความวุ่นวาย ตรงนี้จัดสรรไว้ทั้งหมด 8 แปลง แปลงละ 70 ตารางวา 8 แปลง แปลงละ 70 ตารางวา ในราคาที่คุณเอื้อมถึงแน่นอน สำหรับคนที่อยากหาที่สร้างบ้านเอง อยากได้แบบบ้านเอง ไม่อยากอยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรร ไม่อยากจ่ายค่าส่วนกลาง ฉันอยากสร้างบ้านอยู่เอง ที่นี่ค่ะ 70 ตารางวา ราคาแปลงละ 480,000 บาทเนาะ 480,000 บาท ราคายังคุยกันได้อีกนะ ดูสิท้องฟ้ามันสวยมากเลยอะบ้านสวนไหมใครอยากมีบ้านสวนเนาะที่นี่เลย แล้วคนที่คิดว่าอุ๊ยฉันมาบ้านม่วงไกลมากเลยจริงๆขับรถ15นาทีเองนะไม่ไกล หลีกหนีความวุ่นวายนะคะ อาจจะไม่มีบ้านสวนเล็กๆที่นี่ แต่ถ้าใครบอกว่า70ตารางวายังแคบไปค่ะ ซื้อ2แปลงติดกันได้นะคะ ก็เป็น140ตารางวา กว้างมากเลย ในราคาไม่ถึงล้าน เดี๋ยวนี้จะไปหาที่ดินที่ไหนที่ราคาไม่ถึงล้านเนาะ
โอเค ขับรถมา
เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะคะ
เส้น
แอนจะพาเพื่อนๆ
มะลิวัลย์ ขอนแก่นนะ
ไปย้อนเส้นทางขับรถจากในเมืองขอนแก่นเนาะในเขตเทศบาลนะคะ ว่าจากในเมืองขอนแก่นเนี่ยเราต้องเดินทางด้วยเส้นทางไหนถึงจะมาถึงที่ดินที่แอนพาเพื่อนๆทุกคนมาแนะนำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันเลยค่ะ ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แอนขับตรงมาจากถนนมะลิวัลย์ผ่านแยกสนามบิน ตรงเข้ามาถึงแยกบ้านทุ่มเลี้ยวเข้า บริเวณบ้านม่วงนะคะ แล้วก็ตรงเข้ามา ในหมู่บ้านค่ะ ก็จะเจอที่ดิน แต่ว่าถ้าใครอยากได้ location นะคะ เดี๋ยวแอนจะแปะ location ไว้ที่คอมเมนต์ให้กับทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอนก็เสร็จงานจากที่นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดท้ายคลิปด้วยท้องฟ้าสวยๆของบริเวณที่ที่แอนมาทำงานแล้วกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต่จะเป็นเมื่อไหร่อันนี้ตอบไม่ได้